สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ ในความเข้มข้นของดวงดาวก็ต้องยกให้คุณนะคะ อันดับต้นๆเลย เนื่องจากว่าในช่วงของเดือนมีนาคม ดาวศุกร์ดาวอังคารนะคะ โคจรมากลุ่มกัน มาเจอกับดาวเสาร์เนี่ยซึ่งได้ตำแหน่งเป็นเกษตรแล้วเล็งรักคุณ ทีนี้เนี่ยดาวศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภผล และเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุบ้านที่อยู่อาศัยความมั่นคงต่างๆ สิ่งที่ขวนขวายต่างๆ ในขณะเดียวกันดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานของคุณ และเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะ ลูกน้องบริวารการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ เมื่อ 763 มาอยู่ด้วยกันบางตำราเขาว่ากันว่าเป็นดวงของการจับเสือมือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเช็คดวงพื้นฐานดวงเดิมของคุณด้วย ว่าดาวพวกนี้พื้นฐานดวงเดิมแล้วเนี่ยตกดีตกเสียประการใด และปีนี้ตกดีตกเสียประการใด แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีข้อติดหรือข้อเสียในเรื่องของดวงดาวทั้ง 3 ดวงนี้ ก็นับได้ว่าในช่วงของเดือนมีนาคม คนที่ทำธุรกิจใหญ่ ๆทำธุรกิจต่างชาติต่างภาษาทำธุรกิจเบื้องหลัง หรือแม้กระทั่งการดิวทำธุรกิจเป็นนายหน้า เจรจาโปรเจกต์โครงการเป็นตัวประสานงานนะคะ ยิ่งโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะถามว่างานหนักงานเหนื่อยไหมเอาแน่นอนอยู่ในเรือนของดาวเสาร์มันต้องใช้อดทน แต่ยิ่งเหนื่อยยิ่งหนักก็นับได้ว่ามูลค่าที่ได้มันค่อนข้างมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ ถามว่า 763 เนี่ยถ้าในเรื่องของธุรกิจการงานมันต้องใช้ความอดทน เพราะว่าก็ถือได้ว่าต่อให้ดาวศุกร์ดาวอังคารก็เป็นคู่มิตรกันคู่ส่งเสริมกันก็ตาม แต่เมื่อเขามาอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ก็ต้องมีความอดทน คุณยิ่งทำงานใหญ่คุณต้องนิ่งให้มาก การเจรจาทางด้านธุรกิจอย่าใจร้อนเด็ดขาดนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจผีผามอะไร อย่าเพิ่งมองแต่ในด้านดี อยากให้คุณคิดให้เยอะ มันต้องมีความอดทน เพราะเนื่องจากว่านอกจาก 763 จะมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย คุณต้องใช้ความอดทน ดาวเสาร์เป็นความอดทนและเนิ่นนานต้องรอคอย บางคนรอคอยในเรื่องของผลประโยชน์ มันไม่มาสักที มันอาจจะต้องใช้เวลาใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ ในขณะเดียวกันต้นเดือนในเรือนภพมรณะ ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงิน และดาวพระพุธ ดาวเจ้าเรือนภพวินาศ ดาวเจ้าเรือนภพสาชะ ดาวพระมาสถิตโคจรมาสถิตมาเจอกับดาวพฤหัสที่อยู่เดิม 145 อยู่ด้วยกันอยู่ในภพมรณะ แดนไกล ต่างถิ่นต่างแดนได้หมด ต่างจังหวัดยังได้เลย 145 การเจรจาทำด้านธุรกิจนี้ค่อนข้างดีนะคะ 14 อยู่ด้วยกัน 15 อยู่ด้วยกัน ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอถึงบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎมันต้องดูด้วยแหละว่า ว่าคุณทำอะไรอยู่คุณทำงานใหญ่ขนาดไหนก็ตามเนี่ยก็นับได้ว่าผลประโยชน์ก้อนใหญ่มันกำลังเข้ามาแต่มันต้องใช้เวลาอดทนหน่อย ในขณะเดียวกันพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำงานประจำตามปกติเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง ในเรื่องของการทำงาน บางครั้งอาจจะอยู่ในลักษณะที่มันต้องมีการติดต่อประสานงานหลายฝ่ายมันต้องใช้ความอดทนพ่อค้าแม่ค้าบางทีช่วงนี้มันอาจจะมีได้รับความกดดันนะคะคือดาวเสาร์อ่ะบางทีมันมีในเรื่องของสถานการณ์นะคะหรือบางคนเนี่ยคนรอบข้างในตลาดในตลาดหรือคนทำงานในออฟฟิศปรากฏว่าเขาไม่สบาย มันก็สร้างความกดดันให้กับคุณได้ นะคะเนี่ยคนรอบข้างเพื่อนบ้านญาติพี่น้องเพราะว่าภพสหัชชะเองก็เป็นในเรื่องของญาติพี่น้องอาจจะสร้างความกดดันหรือสร้างปัญหาให้กับคุณในลักษณะแบบนี้และรวมไปถึงในเรื่องของการเงินด้วยการเงินนะคะดาวเจ้าเรือนภพการเงินของคุณคือดาวพระอาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยเขาอยู่ภพมรณะอยู่กับดาวพระพุธ นะคะมาเจอกับดาวพฤหัส1 4 5บางคนถ้าเกิดจังหวะเนี้ยดวงดีนะอาจจะได้รับมรดกอะไรบางอย่างอาจจะได้สินทรัพย์เก่าๆอะไรบางอย่างมรดกตกทอดอาจจะได้แบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็ถือได้ว่านะคะจังหวะหนึ่งเดี๋ยวเขาจะไปอยู่ในการด้วยกันในภพสุภะ ดาวพุธเองพระพุธเองเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของภพสหัชชะญาติพี่น้องการติดต่อสื่อสารคนรอบข้างเพื่อนบ้านได้หมดนะคะและดาวพระอาทิตย์ด้วยมาอยู่ด้วยกันบางครั้งมันก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการใช้เงิน อาจจะมีคนมารบกวนเงินของคุณคุณต้องให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะญาติพี่น้องบุตรหลานบริวารพ่อแม่พี่น้องของคุณอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดดวงคุณเสียนะเพราะอย่าลืมว่าดาวพุธเองเป็นดาวเจริญภพวินาศนะคะในขณะเดียวกัน นะคะในเรื่องของการเงิน ที่ต้องบอกว่ามันมีสิทธิ์ที่จะต้องจ่ายจำเป็นต้องจ่ายก็เพราะว่าตามหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ยดาวศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนแทนเงินสดนะคะแทนเงิน มันไปอยู่กับดาวเสาร์6 7ก็ไปเจอกันมันก็ต้องมีความทุกข์ในเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะจะทุกข์การเงินก็เพราะคนรอบข้างคนรักของคุณครอบครัวของคุณอาจจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายหรือช่วยเหลือนั่นเองนะคะหรือบางครั้งเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎก็ชอบช็อปอะไรช็อปเพื่อบ้านของตัวเองตกแต่งบ้านของตัวเองมันก็อยู่ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยในเรื่องของการงานนอกจากในเรื่องของการทำงานธุรกิจ ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลแล้วจะได้ผลดีคนทำราชการต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีกฎกติกาข้อบังคับบางคนอาจจะต้องทำ work from home ด้วยซ้ำนะคะงานจุกจิกจู้จี้แต่ก็ถือได้ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่ชาวกรกฎเองสามารถรับมือไหวด้วยความที่ดาวเสาร์เองเนี่ยเร็งรักคุณมาก็นะคะตั้งแต่ปีที่แล้ว ก่อนหน้านั้นอีก มันก็ทำให้คุณอาจจะเป็นคนที่ยอมรับต่อดาวเสาร์ที่มันเกิดขึ้นได้แม่หมอไม่เป็นห่วงนะสำหรับชาวกรกฎนะคะ แต่ถ้าจะถามกันถึงในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยก็ถือได้ว่าดาวศุกร์เองเนี่ยมาอยู่ในภพของดาวเสาร์นะคะ ความรักเนี่ยกรกฎเองเนี่ยถ้าเกิดคุณเลิกยึดติดกับความรักไปไปมามาหรือแม้กระทั่ง เราให้เกียรติซึ่งกันและกัน เติมความหวานให้กันบ้างคุณทำงานไปฉันทำงานไปมันมีความเข้าใจกันเรื่องของดวงดาวมันไม่เท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่า ความดวงเรื่องของความรักเนี่ยมาอยู่ในภพ ดาวศุกร์มาอยู่ในภพของดาวเสาร์ก็ถือว่าความรักเองเนี่ย ถ้าเกิดแบบตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋เดี๋ยวมันจะมีเรื่องงองแงงกันนะคะพูดกันดีไม่กี่คำเดี๋ยวจะมีเรื่องหน่อยกันมีเรื่องไม่ถูกใจกันหรือบางคนอาจจะมีเรื่องงอนพ่อแง่แม่งอนคนรักน้อยใจคนรักเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดความรักเก่ายังคาราคาซังก็ยังถือว่าเดือนนี้คุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะเอายังไงนะคะมันยังอยู่ในช่วงของดาวเสาร์อะมันก็รักเอ่ยบ้างเจ็บบ้างนะคะก็ยังเป็นพระเอกนางเอกมิวสิกกันอยู่นะช่วงเวลานี้ยังตัดใจไม่ขาดนั่นเองนะคะตัดบัวยังเหลือเยื่อใยอยู่เต็มเลยนะคะก็พิจารณาเอาตามความรอบคอบแต่ถ้าเกิดคนโสดนะคะแนะนำอย่างนี้ถ้าเกิด คุณไม่ว้อนในเรื่องของความรักนะงานคุณกำลังดีเพราะว่าเดี๋ยววันที่30เนี่ยดาวพระราหูเองเนี่ยจะโคจรออกจากภพลาภผลไปอยู่ในภพการงานดาวพระราหูเนี่ยถ้าอยู่ตำแหน่งเนี้ยเขาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีและเป็นดาวเจ้า แล้วตำแหน่งเนี้ยคือดาวคือภพการงานของคุณด้วยก็ถือได้ว่ามันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงมีความก้าวหน้ายิ่งคนทำธุรกิจยิ่งใหญ่ชิ้นใหญ่นะโอ้โหก็ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะชาวกรกฎถ้าคุณตัดในเรื่องของความรักแล้วคุณไม่สนใจไม่โฟกัสใครจะยังไงไม่รู้อะแต่คุณมุมานะในเรื่องของการงานแม่หมอว่ากรกฎกำลังมีความก้าวหน้า คุณของดาวเสาร์อะคุณอย่ามองว่า ดาวเสาร์มีทุกข์อย่างเดียวนะดาวทุกดวงมันแปลได้สองอย่างดาวเสาร์อย่างหนึ่งคือเวลามันทำให้เราเติบโตมันทำให้เรารู้จักอดทนและรอคอยการทำอะไรเราจะไม่ใจร้อนเราจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จังหวะเนี้ยดาวเนี้ยดาวการงานดาวลาภผลประโยชน์มาอยู่มันทำให้เรารู้สึกว่ารู้จักการเรียนรู้การรอคอยในเรื่องของผลประโยชน์หรือแม้กระทั่งการชิงไหวชิงพริบการเก็บอารมณ์ให้มากมันก็เนี่ยประโยชน์ของมันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่กำลังเศร้าโศกว่าเสาไม่ออกสักทีเสาเล็งสักทีบางทีเสาเวลาเขาให้ทุกข์อาจจะนานแต่เมื่อผ่านไปแล้วเขาจะให้โชคชิ้นใหญ่ใครจะไปรู้นะคะเช็คพื้นฐานดวงเดิมของคุณก่อนนะจ๊ะส่วนในเรื่องของการเงินก็บอกไปแล้วนะมันมีค่าใช้จ่ายแหละที่จะต้องจ่ายแล้วก็ในขณะที่ว่าดาวศุกร์เองก็ยังอยู่ในดาวเสาร์วางแผนการเงินของคุณให้ดีนะคะ นอกจากนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎแม่หมอมองว่าจังหวะนี้นะกรกฎเองเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ เป็นหวัดภูมิแพ้บางทีจิตตกได้นะคะเพราะว่าต้นเดือนเนี่ยดาวพุธเนี่ยมาอยู่ภพมรณะบางทีบางตำราก็ว่าเดี๋ยวเป็นหวัดได้เป็นภูมิแพ้ได้คุณต้องระมัดระวังมันอาจจะทำให้คุณจิตตกเนี่ย3-7เจอกันโอ้ยฉันจะเป็นฉันจะป่วยหรือเปล่านะคะคนนั้นก็เป็นเพื่อนทำงานก็เป็นญาติพี่น้องก็เป็นมันอาจจะเกิดแบบนั้นมันอาจจะทำให้คุณกลายเป็นคนคิดมากแล้วก็แพนิคได้เพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพของคุณให้ดีเว้นระยะห่างของคุณให้ดีก็แล้วกันนะคะนอกนั้นเนี่ยแม่หมอมองว่าการเงินการงานมันมีความก้าวหน้าขึ้นอยู่กับว่าพื้นฐานของคุณเป็นคนเช่นไรนะคะส่วนมากกรกฎเป็นคนที่มีความพยายามอยู่แล้วหยิบจับอะไรเนี่ยทำได้ดีนะคะมีความทุกข์ก็มักจะเก็บไว้เองจนในที่สุดก็สามารถผ่านพ้นไปได้แต่เวลาความทุกข์มันเนิ่นนานเนาะเสามันเล็งมาก็ปีหนึ่งแล้วอะนะคะตั้งแต่ก่อนปีนั้นด้วยปีที่แล้วด้วยซ้ำก็ต้องใช้ความอดทนทุกสิ่งทุกอย่างค่ะกรกฎนะคะกำลังมีสิ่งดีๆแล้วก็ดาวเกตดาวมฤตยูมากุมอยู่ในภพกรรมะภพแห่งการกระทำการงานช่วงนี้นะคะพยายามทำอะไรก็สวดมนต์ไหว้พระทำความดีนะคะโดยเฉพาะกับพระที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ของคุณใส่ใจท่านให้มากๆนะคะมันจะเป็นความสุขของคุณอย่างแท้จริงแล้วก็ มันจะช่วยเติมเต็มในเรื่องของการทำดีสร้างความดีนะคะใส่ใจกับพระที่บ้านของคุณจะทำให้คุณมีบุญบารมีมากยิ่งขึ้นก็นับได้ว่าดวงดีอดทนหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของไพ่พยากรณ์กันดีกว่าว่าในเดือนมีนาคมไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณแต่บอกไว้ก่อนนะเดือนเมษาเนี่ยทำเป็นเล่นไปเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยโคจรตั้งแต่วันที่30มีนามาอยู่ภพการงานดาวพฤหัสจะได้ตำแหน่งเป็นเกษตรประมาณวันที่8เมษายนนะคะในภพสุภะด้วยผู้หลักผู้ใหญ่สปอนเซอร์ใครทีนี้ใครจะรอความช่วยเหลือหรืออยากให้ใครเข้ามาช่วยเหลือหรือเหมือนมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเดี๋ยวคุณดูในช่วงของเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะจ๊ะ
ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะแม่หมอมีไพ่คุณเลือก3กองกองที่1กองที่2และกองที่3ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ โฟกัสไปที่ไพ่นะคะเลือกไพ่1กองที่รู้สึกว่าดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวดูสิ โอ้โห เปิดมา3เหรียญจ้า ลาภผลมาแล้วจ้า คิงคัพนะจ๊ะ เด็ดขึ้น สุขภาพ เก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยนะกรกฎนะ ช่วงนี้นะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่1ในเรื่องของธุรกิจการงานเนี่ยช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยโฟกัสในเรื่องของลาภผลประโยชน์ในเรื่องของการงานการทำธุรกิจใดๆมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยอาจจะเจอคู่แข่งขันคู่เปรียบเทียบสำหรับเจ้าของธุรกิจนะบางคนอาจจะมีคู่แข่ง นะคะให้ระมัดระวังให้ดีแล้วก็การเจรจาในเรื่องของลาภผลประโยชน์คุณต้องดูให้ดีว่าเขาจริงจังจริงใจจะลงทุนอะไรเนี่ยช่วงนี้เพราะว่ามันมีไพ่ The Death คุณต้องพิจารณาให้รอบคอบอย่าใจร้อนอย่าโฟกัสแต่ในเรื่องของผลประโยชน์ให้โฟกัสในหลักความเป็นจริงอย่าไว้ใจใคร แล้วก็จังหวะนี้นะคนทำธุรกิจคนทำงานประจำมันเป็นช่วงเวลาที่คุณ fighting อย่างเต็มที่เป็นจังหวะที่คุณโฟกัสในเรื่องของการงานบางคนวางแผนจะขยับขยายจะลงทุนเพิ่มใจเย็นๆก่อนค่อยเป็นค่อยๆไปเพราะว่ามันมี5ถ้วยเกิดขึ้นแล้วก็ณเวลาเนี้ยดาวศุกร์เองดาวอังคารเองเนี่ยยังอยู่ในภพของดาวเสาร์มันอาจจะต้องรอก่อนอะรอให้ดวงดาวมันโคจรออกไปในลักษณะที่ดีก่อนมันถึงจะเหมาะสมในเรื่องของการลงทุนแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะหยุดคิดหรือวางแผนนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องวางแผนให้มากคิดให้มากแล้วก็อย่าไว้ใจใครในเดือนนี้นะถ้าเกิดมีคนมาขอหยิบขอยืมเงินคุณนะคุณระมัดระวังว่าคุณจะไม่ได้คืนนะคะบางคนให้เขากู้ไปเนี่ยไม่ได้คืนนะจ๊ะหรือบางคนช่วงเวลาแบบนี้นะอาจจะเป็นจังหวะหนึ่งที่คุณอาจจะมีการกู้ธนาคารเพื่อการลงทุนอาจจะต้องรอหน่อยนะคะเพราะแต่ว่าก็3เหรียญอะมันพอได้แหละแต่ว่ามันต้องรอหน่อยรอนิดนึงนะคะแล้วก็เดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณจะเสริมดวงก็ในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับนักบวชพระภิกษุหรือว่า นักบวชตามศาสนาตามความเชื่อของคุณก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงของคุณได้ดีนะคะแล้วก็สำหรับในเรื่องของความรักไพ่กองที่1ความรัก นะคะความรักนี่มันแหม นะคะคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยเป็นคนรักกันอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบางทีเนี่ยคุยกันน้อยใจกันนะคะสไตล์กรกฎนะความรักเนี่ย3วันดี4วันร้ายนะคะบางทีเนี่ยมีความน้อยเนื้อต่ำใจหรือความไม่สุขใจอะไรบางอย่างไม่ถึงขั้นว่าจะต้องเลิกลาหรือทะเลาะเบาะแว้งก็ได้แต่เป็นความน้อยอกน้อยใจหรือไม่ได้ดั่งใจอาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้คุณต้องพิจารณาให้ดีนะคะบางทีเนี่ยกรกฎเป็นคน กดง่ายหายเร็วนะคะแล้วก็อีกฝ่ายเขายังไม่รู้เรื่องเลยมันก็เลยอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาหรือความน้อยใจในเรื่องของความรักแต่มันก็ยังมี10ถ้วยขึ้นก็ถือได้ว่าความรักยังอยู่ในทิศทางที่ดีก็ต้องลดในเรื่องของการโฟกัสความรู้สึกของตัวเองหรือการน้อยใจโดยที่อีกฝ่ายเขายังไม่รับรู้นะคะอันนี้ต้องระมัดระวังแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีคู่โสดแนะนำนะช่วงนี้ โฟกัสในเรื่องของงานกับเงินเงินเข้านะจ๊ะเงินดีอยู่นะงานเงินการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเป็นการดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎดวงกำลังดีนะคะแต่ในด้านความรู้สึกมันไม่ค่อยสดใสโดยเฉพาะในเรื่องของความรักบางทีคุณอาจจะยังจำฝังใจหรือยังไปผูกพันกับคนเก่าๆกับเรื่องเก่าๆคุณยังไม่ยอมเดินหน้ามันก็อาจจะทำให้คุณไม่ไปไหนสักทีก็พิจารณาตามความรู้สึกของคุณก็แล้วกันแม่หมอแนะนำอย่างนี้ทั้งที่การเงินรายได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของผลประโยชน์คุณกำลังโดดเด่นนะคะกรกฎไพ่กองนี้ค่อนข้างแก้ไขปัญหาสถานการณ์ให้คนอื่นได้ดีเป็นที่ปรึกษาของคนอื่นได้ดีนะคะคิงคัพเนี่ยเก่งมากแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่นได้ดีนะคะจัดแจงจัดการแต่เรื่องของตัวเองมักตกมาตายเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาเรื่องของตัวเองสักทีนะแล้วก็มาตั้งหลักกับชีวิตของตัวเองให้แน่นๆนะจ๊ะสำหรับน้องๆหนูๆในวัยเรียนดูแล้วเป็นช่วงเวลาที่ในเรื่องของการเรียนอาจจะล้าไปบ้างนะคะการเรียนค่อนข้างที่จะมีสถานการณ์แห่งความเครียดความกดดันหรือบางทีชาวกรกฎเองเนี่ยนะคะช่วงนี้อาจจะมีปัญหางอนกับเพื่อนนอยกับเพื่อนในทีมในกลุ่มนะคะแล้วก็ไปส่งผลเสียในเรื่องของการเรียนบางคนก็ไม่อยากไปเรียนนะคะก็ถ้ามีปัญหาอะไรกับเพื่อนกับฝูงปรับความเข้าใจกันหรือบางคนถ้ามันไม่เหมาะสมที่จะเป็นเพื่อนของเราเราก็ตัดไปนะคะไปโฟกัสในเรื่องของการเรียนคุณมองอนาคตดีกว่าว่าไม่เป็นไรวันข้างหน้าเนี่ยเราต้องเรียนเพื่อตัวของเราเพื่อการเติบโตของชีวิตของเรานะคะบางทีเพื่อนบางคนก็คบได้บางคนถ้าไม่จำเป็นหรือว่ามันไม่มีสิทธิ์ที่จะดีกันเราอธิบายแล้วมันไม่มีความเข้าใจหรือบางคนมันไม่ใช่อ่ะก็คือไม่ใช่ตัดไปบ้างนะคะไม่เป็นไรโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองเป็นหลักจะดีกว่านะจ๊ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ กองที่หนึ่งเขา อุ๊ยเขาพอได้แต่กองที่สองเนี่ยคุณต้องรอแล้วล่ะไม่รู้ว่ารออะไรนะคะช้าน่ะอุ้ยแต่ขึ้นเหมือนกับไพ่กองที่หนึ่งแปลว่ากรกฎเนี่ยกำลังมีเงินเข้าแล้วเนี่ย10ถ้วยกำลังเข้าด้วยเหมือนกันเลย นะคะแต่รอแล้วก็ทุ่มเท นี่ เหมือนกันเลย นะคะแต่ไพ่กองนี้ คือจังหวะนี้นะ คนที่ทำงานด้านงานธุรกิจต่างๆมันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องรอให้เป็นวันหนึ่ง6ดาบเนี่ยบางทีมันอารมณ์เฉื่อยหรือบางคนปล่อยเวลาหรือบางคนถ้าจะรอคำตอบรอในเรื่องของลาภผลประโยชน์การเงินการงานมันก็จะต้องเข้ามาแต่มันต้องถึงฝั่งสักเรือวันหนึ่งมันต้องถึงฝั่งอย่ามันใจร้อนไม่ได้แล้ว8ดาบขึ้นด้วย8ดาบเนี่ยอารมณ์เนี่ยขยับไปไหนไม่ได้อะมันโดนพันตามัดมือมัดเท้าอ่ะก็หมายความว่าสถานการณ์ใดๆก็ตามที่คุณเร่งยิ่งเร่งยิ่งต้องรอนะคะมันไม่ปุบปับแล้วก็แฮงแมนเนี่ย มันตอบรับได้อย่างดีเลยว่าคุณต้องรอนะคะคือการบูชาตัวเองการอดทนรอคอยเพื่อให้ได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างในขณะเดียวกันคือการอุทิศตัวทำอะไรก็แล้วแต่ทำเป็นจนสุดฝีมือสุดความสามารถนะคะแล้วรอว่าวันหนึ่งผลประโยชน์มันจะเข้ามาแต่คุณต้องพยายามให้ถูกเรื่องด้วยนะบางเรื่องถ้ามันไม่ใช่อย่าไปดันทุลังแต่สถานการณ์ไพ่กองที่2ทำอะไรก็ต้องรอนะคะไม่ปุบปับแน่นอน สำหรับในเรื่องธุรกิจการงานนะคะจะขยับขยายอะไรคงไม่ใช่ช่วงเวลาแบบนี้ก็ถือได้ว่ามันอาจจะกำลังรอผลประโยชน์ก้อนใหญ่อาจจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆแต่ยังไม่ใช่ช่วงของเดือนมีนาคมมันเป็นช่วงแห่งการวางแผนการพิจารณานะคะไปปลายเดือนเนี่ย7ไม้เท้าขึ้นเนี่ยช่วงนี้ลุยได้นะคะมันต้องเข้าไปในสู่ของเดือนเมษายนนะคะงานการอะไรคนทำงานประจำก็เหมือนกันจังหวะแบบนี้ก็คิดว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งผลีผามบางคนอยากจะลาออกจากงานอยากเปลี่ยนแผนกอยากจะโยกย้ายใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยๆไปดูทิศทางลมให้ดีก่อนนะจ๊ะ ทำอะไรก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมันจะดีกว่ามันจะรอบคอบกว่าสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยน่าจะมีเกี่ยวกับในครอบครัวค่อนข้างเยอะแล้วก็ให้ระมัดระวังแฮงแมนบางทีเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือเพื่อการรักษากับคนในบ้านก็ได้นะคะอันนี้คุณต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ด้วยแล้วก็ในสถานการณ์ในเรื่องของการเงินอย่างที่แม่หมอบอกนะใครรอเรื่องของลาภผลประโยชน์มันมาแน่แต่มันไม่ใช่ตอนนี้นะคะสำหรับในเรื่องของความรัก <laughs> ความรักนะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่ระมัดระวังในเรื่องของความหึงหวงกันให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็วางตัวให้ถูกต้อง คนรักของคุณจะได้ไม่สงสัย หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนั่นแหละต้องลดความหึงหวง ความระแวงลงไปบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ แล้วก็สำหรับคนโสดไพ่คนโสดเนี่ยก็ดูแล้วว่ามันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก บางคนไพ่ขึ้นแบบนี้ อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะ บางคนเนี่ยโฟกัสการปฏิบัติธรรมทำด้วยตัวเองด้วยซ้ำไป ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะ ส่งเสริมมากๆเลยนะคะ การรออดทนรอคอยบางทีเนี่ยเราอาจจะเป็นในเรื่องของการถือศีล สวดมนต์กินมังสวิรัติแล้วแต่จะช่วยเสริมดวงของคุณนะ อันเนี้ยแนะนำเนี่ยนะคะ เป็นไพ่แนวแบบต้องปฏิบัตินะคะสำหรับน้องๆหนูๆในวัยเรียนนะคะ อยากเรียนให้ประสบความสำเร็จก็คิดว่าช่วงนี้ต้องทุ่มเทเอาจริงเอาจังนะคะครูบาอาจารย์เนี่ยค่อนข้างให้งานหนักนะคะ งานหนักงานเยอะด้วย ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ใช้เวลากับมันอุทิศตัวนะคะ เรียนให้สุดนะคะ คุณไม่ใช่คนโง่ แต่บางทีครูบาอาจารย์อาจจะสอนไม่เข้าใจนะคะ คุณเป็นคนฉลาดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น ทุ่มเทเต็มที่อยากจะสอบอยากจะแข่งขันปลายเดือนเนี่ยมีข่าวดีมันเป็นจังหวะของคุณในช่วงของปลายเดือนนะคะ โดยสรุปโดยรวมไพ่กองที่2โดดเด่นที่สุดคือการอดทนและรอคอย ถ้าจะเสริมดวงสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหรือกินมังสวิรัติหรือปฏิบัติตามความเชื่อตามศาสนาของคุณสัก9วันนะคะ รับรองว่าดวงของคุณกำลังดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาเมื่อถึงเวลา ถ้ามันยังไม่ถึงเวลารีบไปมันก็มีแต่ร้อนใจนะคะ คำทำนายสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ โอ้ งาน ตั้งใจนะเนี่ยช่วงนี้เอาจริงนะเนี่ย นะไม่เล่นแล้วนะกรกฎ <laughs> นะคะ ช่วงนี้ไม่เล่นแล้ว ดีนะเนี่ยแน่ไพ่กองที่3เนี่ยรู้สึกว่าจะสดใสกับเขาซะหน่อยนะไพ่กองที่1กองที่2เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องรอแต่ไพ่กองที่3ถ้าถามในเรื่องธุรกิจกิจการการงานคุณกำลังจะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าและคุณเอาจริงด้วยนะคะคิงถือดาบเนี่ยมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง1ไม้เท้าเนี่ยคือในเรื่องของการงาน8ไม้เท้าเนี่ยคือ การเติบโตการขยับขยายแล้ว6ไม้เท้ามันขึ้นมันก็ขึ้นในลักษณะที่ว่าคุณกำลังไปถึงเส้นชัยหรือจุดมุ่งหมายของคุณแบบค่อยเป็นค่อยๆไปแล้วไปแบบดีๆไปแบบสวยๆด้วยช่วงเวลาแบบนี้นะถ้าเกิดใครโฟกัสงานมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางคนนะคะกำลังเริ่มที่คิดที่จะลงทุนขยับขยายเดือนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการวางแผนเป็นช่วงเวลาแห่งการพิจารณาคิงคัพนี่คือเก่งในเรื่องของการวางแผนการมองการไกลการวิเคราะห์นะคะแล้วก็9ถ้วยเนี่ยกับ7ถ้วย7ถ้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องของว่าณเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณมีงานที่คุณมีกิจการที่คุณมีมันอาจจะยังไม่เพียงพอบางคนกำลังวางแผนทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมซึ่งดี นะคะแต่เดือนนี้อยากให้คุณวางแผนเอาให้แน่นะคะมุ่งมั่นให้เต็มที่ตามไพ่เลยสุดท้ายแล้วเนี่ยเส้นชัยมันอยู่ในมือคุณแล้วมันนึงมันต้องถึงเส้นชัยอย่างแน่นอนค่อยเป็นค่อยๆไปเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะมีการเตรียมการเพื่ออนาคตของคุณคุณประสบความสำเร็จแล้วไพ่ Empress ขึ้นเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์คือไพ่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นสำหรับไพ่กองที่3ในเรื่องของการงานโฟกัสงานในเรื่องของวิสัยทัศน์ในเรื่องของมุมมองต่างๆมันเหมือนจะสว่างขึ้นคุณอาจจะจับงานใหญ่มากขึ้นแล้วมันเป็นไปได้ที่มันจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่างานใดๆก็แล้วแต่ที่ควรเป็นความลับก็คือความลับไม่ควรเพ่งพ่ายนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นได้คนทำงานประจำก็เหมือนกันช่วงการทำงานเป็นทีมมันต้องมีการปรับตัวมันอาจจะต้องอาศัยเวลาแต่สุดท้ายแล้วงานของคุณเนี่ยมันจะไปได้เมื่อคุณทำงานได้อย่างลงตัวในลักษณะของการเป็นทีมที่ดีนะคะเดี๋ยวก็ปรับตัวกันได้เองใครทำงานเป็นทีมหรือการทำงานเป็นแผนกออฟฟิศเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยพ่อค้าแม่ค้าก็เหมือนกันนะคะช่วงเวลาแรกๆอาจจะมีคู่แข่งมีอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกสะดุดใจนะคะเหน็ดเหนื่อยไปบ้างแต่ขอให้คุณมุมานะอย่ายอมแพ้เพราะสุดท้ายแล้วคุณถึงเส้นชัยคุณเป็นคิงถือไม้อะยังไงก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จแน่นอนจ้า สำหรับในเรื่องของการเงินเวลาเราดูในเรื่องของการเงินเนี่ยถ้าไพ่เหรียญไม่ขึ้นเราก็ดูไพ่รองต่อไปก็คือไพ่ไม้เท้าแล้วก็ Empress ขึ้นนะคะแล้วคิงนะพวกนี้แสดงว่าเขามีฐานะมีเงินนะคะก็แปลได้ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะแต่ก็ถือได้ว่าการเงินคุณ มีเข้ามาไม่ติดไม่ขัดต่อให้ติดให้ขัดเนี่ยก็ถือได้ว่ามันจะมีเหมือนปาฏิหาริย์เข้ามาเงินเข้ามาช่วยเหลือคุณจนวินาทีสุดท้ายอย่างแน่นอนนะแต่ก็ถือว่าไพ่ในเรื่องของการเงิน กลางๆก็แล้วกันนะคะมีเงินเข้ามาอย่างแน่นอนแล้วก็มีใช้จ่ายพอใช้จ่ายเว้นแต่ว่า นะคะ ของกินของใช้นะคะ ถ้าอันไหนมันไม่จำเป็น 7 ถ้วยกับ 9 ถ้วยเนี่ยบางทีเนี่ยของกินของใช้ อันไหนมันไม่จำเป็นก็เผาๆบ้างนะ เวลานี้เผาๆก่อนนะคะ วางแผนในเรื่องของการเงินของคุณให้ลงตัวนิดนึง เพราะก็ถือว่าดาวศุกร์เองยังอยู่ในภพของดาวเสาร์นะคะ ดาวศุกร์ในเรื่องของเงินสด มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เนี่ยแล้วพวกเนี้ยบางทีค่ะ ค่าฟุ้งเฟ้อค่ะ แต่งตัวค่ะ เฟอร์นิเจอร์ค่ะ กินค่ะอะไร ถ้ามันไม่จำเป็นก็เบาได้เบานะคะ เบาได้เบานะคะ แต่ดูแลไพ่กองที่3ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่นะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ ต่อให้ทะเลาะกันเป็นแฟนกันมีเรื่องบาดหมางกัน หรือมีเรื่องงอนกันน้อยใจกันสุดท้ายแล้วก็รักกันแฮปปี้กันเหมือนเดิมนะคะ เป็นอรรถรสละกันถือว่าบางทีเวลาที่ไม่เข้าใจหรืองอนกันนอยกันแล้วค่อยง้อกันเป็นอรรถรสสำหรับความรักของคุณสำหรับคนโสดเนี่ยจังหวะเนี้ยเดือนเนี้ยคนอาจจะมีเสน่ห์นะมีคนแอบชอบคุณหรือเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะมีคนมาให้เลือกเยอะก็ขึ้นอยู่กับว่ากรกฎเนี่ยจะตัดสินใจแบบไหนนะคะแต่ก็ถือว่าความรักช่วงนี้เหรอแนะนำให้เลือกเยอะๆดีกว่านะคะแต่ถ้าเกิดไอ้รักเก่าๆมาวนๆเวียนๆอยู่ก็ดูให้ดีก็แล้วกันถ้ายังรักเขาอยู่แล้วคิดว่าเจ็บกับคนเดิมไม่เข็ดก็แล้วแต่คุณก็แล้วกันนะจ๊ะสำหรับน้องๆหนูๆในวัยเรียนโอ้โหไพ่ขึ้นมาอย่างนี้การเรียนนะคะเรียนดีแน่นอนนะคะตั้งใจเรียนเพราะช่วงนี้รู้สึกว่าคุณจะมุมานะนะคะไปปลายเดือนมีข่าวดีนะคะการเรียนการสอบการสอนการแข่งขันใดๆค่อนข้างที่จะเข้าข้างคุณเพราะคุณเตรียมตัวมาดีนะจ๊ะขอให้คุณโชคดีก็แล้วกันสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นับได้ว่าโดดเด่นที่สุดในไพ่ทั้ง3กองนะคะแต่มันอยู่ในลักษณะค่อยๆเติบโตค่อยๆเรียนรู้และค่อยๆถึงเส้นชัยค่อยๆยิ้มหวานๆนั่นเองจ้า